สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รวยอู้ฟู่ จ๊ะ นงผณีสวนกระแส Forex 3D ล่าสุดโอนเงินจองรถหรู บอกได้คำเดียว รวยอู้ฟู่ นับเป็นนักร้องลูกทุ่งสาว อันดับต้นๆของประเทศไทยสำหรับจ๊ะ นงผณีมหาดไทย นับวันเธอยิ่งทวีคูณความเซ็กซี่มากขึ้นเรื่อยๆ ดูเหมือนจะไม่มีอะไรมาหยุดความเซ็กซี่ของเธอได้ อีกทั้งงานที่เข้ารุมล้อมเธอ เรียกได้ว่าคิวงานยาวสุดๆ ล่าสุดจ๊ะ เธอคนนี้ไม่ธรรมดา รวยอู้ฟู่ เธอได้เผยข้อความที่ได้ไปคุยกับคุณแม่เรื่องจองรถ และเผยภาพสลิปการโอนเงินแสนจองรถหรู 100,000 บาท ราคารถหรูแพงหูฉี่ โดยในไลน์แม่บอกว่าไลน์อะไรเปิดไม่เป็น จ๊ะบอกว่าเปิดไม่เป็นอะไร แม่ก็ยังคุยกับหนูอยู่ทุกวัน งั้นหนูจองเลยนะ แม่ถามว่าราคาเท่าไหร่ เราก็ตอบแม่ไป แม่บอกว่าโอ้โห คันดำก็แพง เอาคันแดงมาอีกแล้ว 2 คัน 20 ล้านแล้ว จ๊ะบอกว่าขอตังมั่ง ล้านหนึ่ง พ่ออีกล้านหนึ่ง แม่บอกว่าพ่อไม่อยู่แล้ว บอกตังหนูเล็กเยอะแยะ เราก็บอกว่าโอเค งั้นจองเลย เดี๋ยวไปเอาตังจบการสนทนา ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ